เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนก่อนจะคว้าชัยชนะได้อย่างงดงามถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนสำคัญทะยานรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสถิติชนะรวดตลอดการแข่งขัน สี่ เกมแรกเก็บไป สิบสอง คะแนนเต็มยิงได้ถึง สิบ ประตูและเพิ่งจะเสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น นี่เป็นสถิติที่ดีที่สุดเหนือกว่าทีมอื่นใดทั้งนั้นในทั้ง สามสิบหก ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในรูปแบบใหม่นี้ ซึ่งล่าสุดทางออปต้าได้เก็บสถิติด้านฟุตบอลอย่างละเอียดละออ ก็ได้ใช้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขาในการคำนวณโอกาสที่ทีมของเราจะตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ซึ่งพบว่าการที่เราเก็บไปแล้วถึง สิบสอง คะแนนดังกล่าวนั้นทำให้ทีมมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือรอบน็อกเอาท์สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการแข่งขันรูปแบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น แปด ทีมที่ได้อันดับแรกจะตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยอัตโนมัติทันที ส่วนทีมที่เหลือในอันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ จะต้องไปเล่นเกมเพลย์ออฟเพื่อหาอีก แปด ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แล้วทีมในอันดับที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบหก จะตกรอบไปโดยไม่มีการลงไปเล่นการแข่งขันรายการอื่นใดอีก ไม่เพียงเท่านั้นทางซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ยังมีการคำนวณต่อไปอีกด้วยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะมีโอกาสจบการแข่งขันในรอบนี้ด้วยการเป็นจ่าฝูงหรืออันดับที่หนึ่งสูงถึง สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงมาก โดยทีมที่เหลืออยู่อีก สี่ นัดที่เราจะต้องเผชิญหน้าในการแข่งขันรอบนี้ประกอบไปด้วยเรอัลมาดริด การบุกไปเยือนกิโรนาการได้กลับไปลงเล่นในบ้านเจอกับลิว และปิดท้ายด้วยการบุกไปเยือนทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน ซึ่งโปรแกรมที่ถือว่าหนักหนามากที่สุด และน่าจะเป็นบททดสอบใหญ่ที่สำคัญของทีมเรา ก็คือการเล่นในบ้านเจอกับเรอัลมาดริดดังกล่าว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำหรับแผงกองกลางของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินา เมื่อเขาได้ออกมาเปิดใจถึงบทบาทการเล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างชัดเจนจากสมัยของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่มักจะจับตัวเขาลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตที่แม้ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกัน แต่เขาได้รับอิสระในการเล่นมากกว่าทำให้สามารถเติมเกมขึ้นไปช่วยเกมรุกได้อยู่บ่อยครั้ง แล้วก็เป็นการที่สามารถปลดล็อกความสามารถของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ บางทีตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปยังกุมบังเหียนอยู่ ผมมักจะถูกส่งลงสนามไปทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพียงแค่คนเดียวนะ แม็กอลิสเตอร์กล่าว ดังนั้นตำแหน่งการเล่นของผมกับในตอนนี้มันจึงค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกัน เมื่อปีที่แล้วผมจำเป็นจะต้องเน้นหนักแต่เรื่องภาระในการเล่นเกมรับมากกว่า แต่ในทุกวันนี้เมื่อเราเปลี่ยนแผนการมาใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคน มันก็ทำให้ผมสามารถจะมีอิสระในการเล่นได้มากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อเรามีผู้เล่นในตำแหน่งนี้ลงพร้อมกันทั้งสองคน เวลาที่คนหนึ่งขยับขึ้นหน้าไปอีกคนก็สามารถที่จะทำหน้าที่แทนได้ มันทำให้รูปแบบการเล่นค่อนข้างแตกต่างออกไปนะ ขอยกตัวอย่างเมื่อบอลขึ้นมาทางกราบซ้ายเป็นแบ็กซ้ายเติมขึ้นมา ผมเองก็สามารถขยับขึ้นหน้าไปเพื่อสนับสนุนเขาได้ แล้วก็ปล่อยให้ทางไรอันกราเวนแบกทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับต่อไป ดังนั้นรูปแบบการเล่นมันจึงไม่ได้เหมือนเดิม แต่แนวความคิดในภาพรวมมันอาจจะดูเหมือนกันนะ ผมคิดว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดและเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเราเล่นแบบมีความอดทนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการทำเกม เรามีการครองบอลนานขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะต้องเร่งรีบบุกขึ้นหน้าไป นั่นจึงทำให้เราสามารถที่จะครองเกมได้เหนือกว่าและสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าเดิมด้วย เมื่อพูดถึงหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งผู้เล่นที่ก็กำลังระเบิดฟอร์มเทพให้กับทีมของเรานับตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะกดแฮตทริกพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทางเลเวอร์คูเซ่นมาได้แบบขาดลอยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ตัวของเขาทำสถิติมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วรวมถึง สิบเอ็ด ลูกจากการลงสนาม สิบห้า นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป เก้า ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สอง แอสซิสต์ เรียกได้ว่าเขามีพัฒนาการขึ้นมาอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับการแข่งขันเมื่อฤดูกาลก่อนที่ทั้งปีเขายิงได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนามไปมากถึง ห้าสิบเอ็ด นัด ล่าสุดทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของเราโดยเฉพาะก็มีการเขียนบทวิเคราะห์ถึงสาเหตุและเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ตัวของดีอาร์สเองนั้นสามารถจะพัฒนาการจบสกอร์ของเขาขึ้นมาได้อย่างชัดเจนดังกล่าว หากเรามีการกางสถิติตัวเลขออกมาก็จะเห็นได้เลยว่าในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วนั้นเขามักจะยิงประตูจากนอกกรอบเขตโทษคิดเป็นอัตราส่วนสูงถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้นั้นมันลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญเหลือแค่เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว นั่นส่งผลให้แม้ค่าเฉลี่ยการยิงประตูเข้ากรอบของเขาต่อเกมในปีนี้กับปีที่แล้วเกือบจะเท่ากันเลย แต่ปีก่อนนั้นใช้โอกาสในการส่องประตูมากกว่าถึงเท่าตัว ด้วยเหตุนี้มันจึงสะท้อนให้เห็นเลยว่าการพลิกฟอร์มการเล่นของเขาขึ้นมานั้นมันไม่ใช่โชคช่วยและไม่ใช่เหตุบังเอิญอีกด้วย แต่มันเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของอาร์เนอร์สล็อตทีมงานสตาฟโค้ชและตัวของดีอาร์สร่วมกันที่แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดด้วยการเน้นย้ำให้เขายิงประตูในกรอบเขตโทษมากยิ่งขึ้นและง้างเท้ายิงในจังหวะที่มันมีลุ้นจริงๆจึงสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้และแม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันอยู่แต่เมื่อการพูดคุยถูกลากยาวออกมาเช่นนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายเริ่มรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาอย่างต่อเนื่องพัวพันกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ด้วย ล่าสุดหนึ่งในคนที่ออกมาฟันธงล่วงหน้าก่อนแบบไม่กลัวหน้าแตกเลยว่ายังไงเสียสุดท้ายแล้วเทรนต์ก็คงไม่เลือกอยู่กับสโมสรของเราต่อไปหาไม่แล้วเขาก็คงจะไม่ดึงเชงสถานการณ์มาจนถึงปัจจุบัน นั่นแหละคือความคิดเห็นของทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของเราซึ่งเห็นว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าใจของเขาลอยไปอยู่ที่ซานติอาโกเบนาบิวแล้วแต่เหตุผลหลักอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเงินอย่างที่ใครหลายคนมีการตั้งข้อสังเกตกันไป เมื่อเมอร์ฟี่เชื่อว่าตัวเงินนั้นเป็นเพียงแค่ประเด็นรองๆลงไปแต่ความกระหายในความสำเร็จและชื่อเสียงต่างหากที่เป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าในสายตาของตัวดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ผมคิดว่าใจของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นมันลอยไปอยู่ที่นั่นแล้วนะเมอร์ฟี่กล่าว แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าการตัดสินใจเช่นนั้นของเขามันจะตั้งอยู่บนพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรอก แต่ในทางตรงกันข้ามเทรนต์กำลังมองถึงเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการสร้างตำนานและเรื่องของการที่เขาจะเป็นที่จดจำต่อไปนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากจะย้ายไปอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลก หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการตั้งทฤษฎีสมคบคิดในหมู่ของแฟนบอลของเราที่ต่างประเทศกันบ้าง หลังจากในเกมที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางเลเวอร์คูเซนเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็มีช็อตหนึ่งที่ตัวของเทรนต์เข้าไปเอาบอลกับทางชาบี้อลองโซที่ข้างสนาม และตัวของเขาเองก็มีการนำรูปดังกล่าวข้างต้นมาโพสต์ขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินสตาแกรมที่มีผู้คนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้มันเกิดการตั้งทฤษฎีในหมู่แฟนบอลของเราขึ้นมาเลยว่าตัวของเทรนต์ต้องการจะส่งสัญญาณอะไรหรือไม่อย่างไร หลังจากทางอลองโซเองก็กำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่าจะย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าแทนที่ของทางคาโรอันเชลอตติที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ อาทิแฟนบอลท่านหนึ่งที่มีการโพสต์ขึ้นมาเลยว่า เทรนต์กำลังจะได้เป็นลูกทีมของอลองโซที่เรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า หรืออีกคนหนึ่งที่ก็โพสต์ว่า ได้พบกับผู้จัดการทีมคนต่อไปของเรอัลมาดริดแล้วนะ หรืออีกคนที่บอกว่าหวังว่ามันจะคงไม่ได้สื่อความหมายอะไรหรอกนะ แต่เราทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาอาจจะไปเจอกันอีกครั้งที่เรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า ผมขออวยพรให้เขาโชคดี หรืออีกคนหนึ่งที่ก็มีการโพสต์เช่นเดียวกันว่าเขากำลังหานักเตะใหม่ให้เรอัลมาดริดตั้งแต่ก่อนที่จะไปอยู่กับพวกเขาด้วยซ้ำไปนะ เป็นต้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ